สวัสดีครับ วันนี้ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำการติดตั้ง พ่วงข้าง แบบสลักนะครับแบบสลักถอดง่าย นะฮะ เราไปดูกันเลยครับ นะครับอันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับที่เราจะติดนะ แต่ ตัวนี้เป็นตัวที่สลัก ที่เราจะติดนะครับเป็นการถอดง่ายนะเราก็ทำ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับทำติดรถให้เรียบร้อยนะครับแบบอย่างนี้นะถอดได้อย่างนี้นะครับ นะใส่อย่างนี้ติดรถ3จุดนะครับ3จุดนะแต่การติดตั้งจะไม่เหมือน ขาน็อตเพราะว่าขาน็อตเนี่ยเป็นการติดตั้งที่ ใช้ความแม่นยำนะไม่เท่ากับตัวนี้แต่ตัวนี้ต้องใช้ความแม่นยำสูง นะครับเพราะนั้นเราเหมือนเดิมครับต้องมีนะระดับน้ำนะ มีตลับเมตรนะครับอย่าลืมคูนะครับอย่าลืมคูนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูการเช็คนะครับนะเราไปดูการเช็คนะครับว่าการเช็คเนี่ย ทำยังไงถึงจะตรง นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะเช็คล้อฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ล้อพ่วงข้างนะครับ กำหนดล้อนะครับนะล้อตรงนี้นะครับจะต้อง ไม่เกิน12 เซนนะครับไม่เกิน12 เซนความ การวิ่งเนี่ยนะฮะการวิ่งของเราเนี่ย จะ เสมอนะครับไม่ว่าจะทุกของ หรือ จะวิ่งตัวเปล่านะครับ นะ เพราะนั้นเราต้อง การเช็คนี่ต้องแม่นนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู เช็คล้อว่าตรงไหมนะเราติดตั้งมาเที่ยงไหมนะครับทิ่มไปเลยนะครับขอบล้อนี่ครับเหมือนเดิมครับ อันนี้6 เซน นะ ด้านหน้า5 ครึ่งอันนี้สวยนะครับนะสวยมากนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ย นะ จะเข้าเล็กน้อยอันนี้สวยนะครับ ต่อมาเรามาดู นะครับเช็คด้านรถนะครับ การเช็คที่รถนะครับนะความแม่นยำนะครับนะเราต้องเช็คที่โซ่ นะครับความแม่นยำต้องเช็คที่โซ่นะครับเพราะว่าโซ่เป็นตัวขับพา โซ่มีความเที่ยงนะครับ นะเรามาดูเลยครับ นะครับเราแทงไปที่โซ่เลยครับ คู่ขนานกับตัวซาเล้งนะครับเท่าไหร่ อันนี้20พอดี ข้างหน้านะครับดูข้างหน้านะครับข้างหน้าเราก็แทงไปที่โซ่ แนวเดียวกัน อันนี้19ครึ่งใช้ได้นะครับบวกลบแล้วหน้าลุม1เซน โอเคนะครับโอเคแต่เป็นการถอดสลักเนี่ยเราต้องมีการปรับแต่งเทคนิคนะครับแล้วแต่ว่าการวิ่งของเขาเนี่ยนะครับ จะวิ่งบนถนนลาดยางมีความเอียงหรือลุยสวนนะตะลุกคุกขักอันนี้การตั้งแตกต่างกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาเช็คระดับน้ำนะครับดูอีกทีหนึ่งว่า ความแม่นยำเหมือนปกติไหม นะอยู่ในความปกติไหมครับ นะเช็ค เหมือนเดิมนะครับนะดูระดับน้ำ โอเคนะครับว่าสูงไปหน่อยนึงสูงไปหน่อยนึง นะครับแล้วก็ลดหล่อนมานะ ครับสูงไปหน่อยนึง นะ อันนี้ ต้องเผื่อเอาเองนะครับดูว่าเรา รถของเขาเนี่ยมีความนิ่มนะความนิ่มความแข็ง นะครับว่า นิ่มเกินไปนะการขับรถมันจะเอียงนะแล้วดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าโอเคนะครับปกตินะ ลูกศรเดินนะครับน้ำเดินถ้าน้ำนิ่งไม่ได้นะครับน้ำต้องเดินนะลูกน้ำต้องเดินขึ้น ครับ ครับคันนี้เป็น ทักซิโดนะครับนะทักซิโด คันนี้เป็นคันพิเศษนะครับที่เราจะต้องทำเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับโดยเครื่องเดิมนะแล้วก็ขับเคลื่อนนะล้อซ้ายล้อขวาพร้อมกัน นะครับ เพราะนั้นคันนี้เป็นตอนที่1นะครับตอนที่1นะเราก็ <coughs> มาทำต่อไปนะครับติดตั้งต่อไป ต่อมาเราก็วัดที่รถนะครับเช็คที่รถ โอเคครับ ใช้ได้ ครับต่อมาเราก็เริ่มการติดตั้งเลยนะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับใยพาดนะครับ นะ ใยพาดเราก็ดูจุดให้ดี ครับ นะ เริ่มเชื่อมเลยเอาแค่อยู่ให้แน่นนะฮะห้ามอย่าให้หลุดเพราะว่าหลุดแล้วเดี๋ยวศูนย์เราผิดพลาด นะครับ ด้านหลังให้แน่น ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูจุดหน้านะครับจุดตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดัดเหล็กกันก่อนครับผม ครับต่อมานะ เป็นการดัดเหล็กครับ เหล็กด้านหน้านะครับ เราใส่ ดัดเหล็กเลย นะครับการดัดเหล็กก็ต้อง มีความชำนาญนะครับ ว่าเราจะเอาโค้งเท่าไหร่เลี้ยวเท่าไหร่ นะงอเท่าไหร่ นะครับ ดัดเลยครับ นะอันนี้คือเป็นโค้งด้านหน้า ผมจะไม่ใส่เหล็กแบนนะครับเพราะว่าเหล็กแบนเนี่ย เกิดปัญหามันจะทำให้รถเนี่ยผิดทรงเร็วนะครับเลยใช้เหล็กกลมนะครับ นะเราได้รูปร่างแล้วนะครับ นะเกินไปนิดหน่อยเราก็ดัดออกนะ มันเกินนะ อันนี้ดัดเหล็กเรียบร้อย นะครับ นะอีกนิดนึง นะครับมองดูแล้วยังไม่ได้ฉาก ยังไม่ได้เป้า นะครับ เราก็อีกนิดนึง ปึ๊บ โอเค ครับเรียบร้อยครับ ครับเราได้ เหล็กเรียบร้อยแล้วออกเชื่อมเลยครับ นะทำการเชื่อมเลย ครับต่อมาเราก็ใส่อันกลางนะครับ ใส่อันกลางนะฮะ ใส่อันกลางเพื่อ ไม่ให้โยกซ้ายโยกขวา3จุดก่อนนะครับเหลือ อีก 3 จุดนะเป็นจุดคู่กันนะครับเป็นสลักเนี่ยจุดคู่กันก็ ต้อง ค่อยๆใส่ไป นะครับ ใส่หูหน้าครับนะดับแล้ว ก้มต่ำนิดหนึ่ง นะหูหน้า โอเคโอเคมานี่ นะครับ ความแข็งแรงนะครับ นะ ไม่เพี้ยนเลย นะฮะไม่เพี้ยนทำไมผมถึงต้องเอายาวลงมาครับเพราะว่าการยึดเนี่ยนะผมสังเกตนะครับการยึดระยะยาวกับการยึดช่องแคบเนี่ยช่องแคบไม่สามารถ ประคองความหนักได้ นะครับ ครับต่อมาเราก็มาย้ำตรงกลางอีกช่องหนึ่งนะครับ แต่ละจุดนะจะมีตัวค้ำถึง2ตัว นะความแข็งแรง ผมจะใช้เหล็กกลมทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะการติดตั้งตัวรถนะครับนะยกเว้นตะเกียบนะครับใช้เหล็กแบน นะจุดนี้จะต้องตึงสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าเวลาการออกมันจะมีการดูดนะครับเดี๋ยวจะถอดสลักไม่ได้ เพราะนั้นมันมีความละเอียดอยู่ นะครับ <coughs> แล้วเราก็เชื่อมเลยครับผม ครับต่อมาเราก็ มาใส่ตัวหลังนะครับตัวที่สองนะเข้าหน้าไปหน่อยข้างล่างเดินหน้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวมันต่ำ นะครับใส่ตัวล่างนะครับแล้วก็ งอโค้งดูสวยงามนะครับรูด เวลาล้างเนี่ย เวลาล้างเนี่ยมันจะบาดมือเราต้องดัดโค้งเป็นเหล็กกลมจึงล้างง่ายครับนะการล้างการตกแต่ง นะครับล้างง่ายล้างคล่องนะครับไม่บาดมือ นะครับเดี๋ยวเราก็มีตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับเพราะนั้นการที่เราจะติดพ่วงเนี่ยเราจะดูสายตาไม่ได้นะครับเราต้องใช้เครื่องมือ เราต้องเชื่อครูเชื่ออาจารย์นะครับมีครูมีอาจารย์อยู่ไม่ว่าจะเป็นช่างอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ครับต่อมาเราก็ใส่นะ ตรงกลางนะครับคันนี้ ผมบอกไว้แล้วว่าเราจะต้องใส่เกียร์นะครับ ถอยหลังด้วยนะครับพร้อมพ่วง เพราะนั้นเราต้องทำให้แข็งแรงกว่าคันอื่นนะฮะตอนนี้เราติดตั้งอันที่3นะครับเพื่อ โยงให้แน่นหนาขึ้นนะแต่สวยงามครับ นะครับเป็น3จุดนะครับจะแข็งแรง นะ เราก็ดูแล้วก็ นะ มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับนะคนใช้ก็ สะดวก นะ ครับตอนนี้เราก็เชื่อมให้แน่นขึ้นนะครับ นะ นะตรงนี้ก็ เราก็ใส่ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ3จุดนะครับ1 2 3จุดสวยงามครับ นะ สลักต้องจำเป็นต้องมีขาตั้งนะครับนะจำเป็นต้องมีขาตั้งถ้าไม่มีขาตั้งเนี่ยต้องใช้กัน 3-4 คนถอดนะครับเพราะว่ามันจะล้มไปโดนรถถ้ารถเขาใหม่ๆป้ายแดงนี่ไม่ได้เลยครับ เพราะนั้นต้องมีขาตั้งแล้วถอดคนเดียวง่ายๆนะครับถอดคนเดียวใส่คนเดียว นะครับ นะ มี อยู่คันหนึ่งนะครับผมจะพาไปดู คันเก่า นะครับที่ ทำไปแล้วนะเอาไปใช้งานนะครับตอนนี้ยังอยู่สภาพเดิม นะครับนะเจ้าของก็ ต้องการเปลี่ยนรถนะครับนะต้องการย้ายรถรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสลักเหมือนกันนะครับ นะ รุ่นสลักนะครับเนี่ย นะฮะ รุ่นสลักนะครับสลักเก่าแล้ว นะครับ นะ รุ่นสลักเหมือนกันครับ เป็นสลักนะฮะ3ตัวเหมือนกันนะครับตัวนี้10 ปีแล้วครับนะ10 ปี ที่ใช้นะครับ10 ปี นะตัวนี้เป็นตัวเก่า นะครับ สัญลักษณ์นะครับ นะของเราเป็นสปริง นะฮะรุ่นแรกๆยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่ นะครับตัวนี้หน้าตรงเหมือนกัน ครับเรามาดูตรงข้างหน้านะครับที่ ผมใช้นะคันโกงตรงนี้มาเนี่ยก็เพราะว่านาขี่เข้าป่านะครับเข้าเถาวัลย์มันจะได้ไม่ไปชนหัวเข่าเรานะครับเรากันไว้เลยนะหญ้าคาก็จะไม่แทงเราหรือเกิดการ รถเราขี่ไปนะไปเฉียวชนต้นไม้เนี่ยตัวนี้จะช่วยได้นะครับไม่ให้สเล้งเนี่ยนะยุบตัวนะจะต้องมีการซ่อมเยอะแต่ตัวนี้จะช่วยได้จะช่วย เบาแรงลงนะครับแรงปะทะ นะครับ แล้วเราก็จัดแต่งนะใส่ให้สวยนะคันโยงนะครับนะตรงกลางความจริงผมมีกันเถาวัลย์ด้านล่างนะครับกันชนข้างล่างแต่ ตัวนี้เป็นการยกสูงนะครับยกสูงไม่ต้องใช้ นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรปะทะมากนะครับนะอย่าลืมนะครับนะ กดติดตามนะครับนะมีตอนที่2เพราะว่าเราจะต้องใส่เกียร์นะครับขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับขับเคลื่อนล้อข้างกับล้อหลัง นะเครื่องเดิมนะครับใส่เกียร์ถอยหลังตัวนี้ขึ้นเขานะครับรถคันนี้เพราะนั้นชอบใจกดติดตามนะครับนะถูกใจกดติดตามเราจะมีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาให้ ตลอดนะครับเพราะนั้นวันนี้ นะ ผมขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ครับเราได้เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ลืมไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะถอดให้ดูนะครับนะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราออกเชื่อมให้แน่นนะครับนะ เฉพาะสลักนะครับนะชุดสลัก3ตัวเนี่ยเราต้องเชื่อมให้แน่นทุกอันก่อนนะครับอย่าเชื่อมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราออกไปเชื่อมข้างนอกเนี่ยมันจะดูดตัวแล้วก็จะบิดตัวไม่สามารถใส่ได้นะครับ นะ หน้านะ ขาหน้านะครับเราก็ต้อง ขันน็อตให้แน่นนะครับเดี๋ยวมันจะตกนะครับ เดี๋ยวมันจะถอดให้ดู นะครับ ต่อมาเราจะถอดนะเราก็เอาของที่รองล้อออกให้หมด ครับนะ เอาถอดแล้วก็ดึงออกเลยนะครับดึงออกง่ายๆเลย ดึงออกง่ายใส่ง่ายครับ นะครับ อันกลางนะครับอันกลาง แน่นนิดนึงนะครับแต่ก็ออกนะ นี่นะครับ ออกได้แล้ว3ตัวครับแล้วเราบิด ตัวรถ นะ เราจะบิดตัวรถออกนิดเดียวครับหันหน้านะครับออกแล้วข้างหน้าออกแล้วครับ แล้วเราจูงรถออกเลย อ๋อ ขาตั้งไม่ลง ขาตั้งไม่ลงนะครับ เนี่ยแหละครับ นะ ก็ถอดง่ายๆอย่างนี้ครับ นะครับวันนี้ นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับกดแชร์กดไลค์ กดติดตามนะครับ วันนี้ผมขอลาก่อนครับสวัสดีครับ